ในบ้าน จึงรู้ว่าหมาป่ากินคุณยายและหนูน้อยหมวกแดงเข้าไป นางพรานจึงผ่าท้องหมาป่า แล้วหนูน้อยหมวกแดง ก็ก็โผล่กระโดดออกมา
น้อยหมวกแดงนั่งอยู่ตั้งหลังหมาป่ารอ
และคุณยายก็กระโดดออกมาทีหลัง
เนี่ยเนี่ยน้องกระโดดมากิ้งโอ้ยป่าไปแต่
กินจะได้เนี่ยออกมาได้อยู่อ่ะ
แล้วนายพรานก็นำหินใส่ท้องหมาป่า แล้วเย็บท้อง
อันนี้มันยืนเหมือนจี้กัน
เนี่ยจะ แล้วอุปกรณ์เนี่ย เอากระดาษ
เมื่อหมาป่าตื่นขึ้น จึงรู้สึกหนักท้องมาก และอีกไม่นานมันก็ตาย หนูน้อยหมวกแดงจึงรู้ว่าอย่าทะเลถลายและห้ามพูดกับคนแปลกหน้า
เอาใหม่ซ้อมใหม่ก็มีนักแสดงจะต้องรู้ตัวเก่านักแสดงเองอุปกรณ์หนูน้อยหมวกแดงจะเอาอะไรให้คุณยายไหนไม่เห็นหิ้วอะไรเลย นะตอนที่หนูน้อยหมวกแดงและคุณยายโผล่ออกมาเนี่ยต้องไป standby ตั้งหลังแล้วออกมา acting หน่อยจ้ะสดออกร้องมาร้อง นะเอาใหม่
อ้าวฟังดาราเก่าแบบครูปูนะคะ นักแสดงเก่านะ
นักแสดงนี่เตรียมตัวเลย
อ่ะใครรู้นะคะคิวตัวเอง
ใครเป็นฝ่ายอุปกรณ์รู้นะว่าเตรียมอะไรบ้างอาทิตย์หน้าให้ครบนะคะ อ่าเริ่มหรือยังหนึ่งสองสาม
รู้คิวตัวเองนะ ออกบทไหนออกฉากไหน
คอยไม่ให้คุณยายบอก
ออกฉากไหนก็หูต่อเก่าตัวเอง
เอากันแล้วแต่ตกลงกันเองค่ะ
มันมามีอ่ะ
ก็ที่หน้า
เตือ ให้ยืมก่อน
ที่นี่ไปหาที่หน้าครบ
คอใครอ่ะ ไหนไหนอะเปิ้ลเปิ้ลก่อนน้อง
ในบอสจะเอาขนมมือไปก่อนต้องมี
<laughs> ไม่ละค่ะผู้กำกับผู้กำกับ อันนี้อะอย่างพวกฉากพวก costume
ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหนูน้อยน่ารักคนหนึ่ง
วันจริงอย่าลืมเครื่องสำอางและเสื้อผ้านะ
เป็นที่รักใคร่ของทุกคน โดยเฉพาะคุณยายของเธอ
ไปห้อง นี่ล่ะ
วันมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณยายได้ให้หมวกสีแดงแก่หนูน้อย หนูน้อยชอบหมวกนี้มากจึงใส่มันตลอด
ยิ้มยิ้มเดียวหันหน้าท่านผู้ชม
วันหนึ่ง แม่ของหนูน้อยหมวกแดงพูดว่า
เดี๋ยวก่อนแก อย่ามาโวยขนาด
อัน ถ้าอีแม่ไปว่ะ
อยู่มาวันหนึ่ง
อยู่
ก่อนแก
อยู่มาวันหนึ่ง แม่ของหนูน้อยหมวกแดงพูดว่า
หนูน้อยหมวกแดงมาหาแม่สิจ๊ะ แม่จะให้หนูนำผ้าพันคอ
เปลี่ยนบทเปลี่ยนบท
นำผ้าพันคอไปให้คุณยายจ้า และที่สำคัญห้ามทะเลถลายไปที่ไหนนะจ๊ะ
เห็นแล้ว
หนูน้อยหมวกแดงรับคำแล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ขับรถมอเตอร์ไซค์
ตีบทแตก
นั่งป้ายก็ได้นะลูก
หนูน้อยหมวกแดงไม่เดินไปเหรอจ๊ะลูก
นั่งป้ายว่ะ เอาเพลงมาก็ได้เนาะ
เอ้ย
หนูไปก่อนนะคะ
เนี่ยกี่แวะมาทางหน้านี่แฟน
น้องมอนต้องใส่นุ่งสั้นนะด้าเอาเปิดเพลงช่วงเนี้ยเนาะเออเอาเพลงมาเปิดเหียถ้ามันมีเพลงเหียพ่อง
แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไป
แดงไม่เดินไปเหรอจ๊ะ
อันนี้รถก็ว่าควายน่ะ มาจูงฮะ
ใส่หมวกกันน็อกกันนะ
หนูน้อยหมวกแดง ไม่เดินไปเหรอจ๊ะ
ขี่ควายต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะอีบอ ขี่ควายใส่หมวกกันน็อกอีบอเนาะ
จ้า แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป ขี่ออกไปสักพักก็มีหมาป่ามาขวาง
มาเปล่าละ มาว้าว
เสือ
จะไปบ้านคุณยายค่ะ
เมื่อหมาป่าได้ยินดังนั้นจึงคิดวิธีจะกินหนูน้อยหมวกแดงและคุณยาย
หนูไปก่อนนะคะ
เดี๋ยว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  ฉันขอยืมรถ ฉันขอยืมมอเตอร์ไซค์ไปทำธุระหน่อยได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปยืม ที่บ้านคุณยายให้นะจ๊ะ
โอเคค่ะ
ลิ้นหวานกัน
แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์ให้หมาป่าเอารถไป
อ่า
เมื่อหมาป่ามาถึงบ้านคุณยาย เมื่อหมาป่ามาถึงบ้านคุณยาย จึงทำเสียงให้เหมือนหนูน้อยหมวกแดง
คุณยายคะหนูมาแล้วค่ะ
เข้ามาได้เลยยังไม่ได้ล็อกประตู
เมื่อเมื่อหมาป่าเข้ามาก็จับมือคุณยาย แล้วนำเสื้อผ้าของคุณยายมาใส่ พอหนูน้อยหมวกแดงมาถึง
ที่จริงต้องเอาสิ้นคุณยายมาใส่ตัวเองแต่กะเอาเสื้อผ้าคุณยายมาใส่เหรอ เอาสิ้นคุณยายมาใส่แหละเออตั้งในไม่ได้ใส่เตียวอ่ะ <laughs> เอาสิ้นมาใส่
ได้เนาะ
เออ
ใช่
เด้อมาเตียวนะเตียวละอ่อนปหนึ่งน่ะมาใส่อ่ะ
ค่ะที่แต่งเนี่ยการเนี่ยกับขายเนี่ยเอาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนตัวอย่าง
เอามาใส่คนเดียวเลย เจ๊ปังคอสตูมตัวเอกเนาะตัวแม่กะ เสื้อมันต้องก็ได้เอาก็ซีนพอละ
แล้วหรือยัง
เออ
หนูน้อยหมวกแดงมาถึงจึงเคาะประตู
เนาะหนังยากเลยวะ
คุณยายอยู่ไหมคะ
เข้ามาได้เลยจ้ะ
นี่ค่ะคุณยายเอามาฝากค่ะ
ปุ้งดังหน่อยวะ
เมื่อหนูน้อยหมวกแดงเข้ามาก็เห็นคุณยายนอนซมอยู่บนเตียง
อ้าว ทำไมคุณยายมีหูยาวจังล่ะคะ อ๋อ
ปุ้ง
หนูคิดออกแล้ว คุณยายสงสัยที่คาดผมที่มีหูแล้วสิคะ
หนูน้อยหมวกแดงพูดเองเออเอง
มาหายายใกล้ๆได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ
แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็เข้ามาใกล้ๆ แล้วหมาป่าจึงจับกินหนูน้อยหมวกแดง
อันงามเลยวะ
เมื่อกินเสร็จ
แล้วสิ้นก็หลุดอีก
กลายกับกินมาแต่มันไม่
ยายเอามาป่วยอะผม
มันคลืน เมื่อหมาป่าเดินออกจากบ้านคุณยายแล้วก็มานอนอิงผนังนอกบ้าน เมื่อนายพรานกับนางพรานมาเห็น จึงเกิดความสงสัย
ใครเป็นนายพราน อะไรนางพราน พอเตียวมาอย่างสลีดอ่ะพอมาเตียวละ เดินแบบเดินแบบ
แล้วนายพรานก็มองเข้าไปในบ้าน
เนอะ
จึงรู้ว่า หมาป่า
ดูท่าพวกเนี้ย
ยายและหนูน้อยหมวกแดงเข้าไป นายพรานจึงผ่าท้องหมาป่า
ผ่าท้องเหรอ
แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็กระโดดออกมา
มันโดนเลย
และคุณยายก็ออกมาทีหลัง ดิ้นลุด แล้วนายพรานก็นำหินใส่ท้องหมาป่า แล้วเย็บท้อง
ตอนโผล่ออกมานี่อย่างใดเนี่ยฮะตีนนอนแลบๆข้างเนาะแล้วก็โผล่หน้าออกมา อืมเพราะว่าอันอันนี้ตัวน้อยอยู่แล้วแมวอ่ะ นอนหมอบอยู่ข้างนี้ แล้วก็โผล่หัวออกมาอีก
เมื่อหมาป่าตื่นขึ้น จึงรู้สึกหนักท้องมาก
<laughs> นักอีกอ่ะ
และอีกไม่นานมันก็ตาย
ได้กับลูกกับ
ตั้งแต่นั้นมาหนูน้อยหมวกแดงจึงรู้ว่าอย่าทะเลถลำและห้ามพูดกับคนแปลกหน้า
ก้นแน่นอนเนี่ยเนาะ <laughs> อ่าโอเค